ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวันที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคน
วัดเก่าแก่สมัยอยุธยา เด่นเรื่องกรุพระขุนแผน พระเครื่องเนื้อดิน ใครมีไว้ครอบครองเขาเชื่อกันว่าจะแคล้วคลาดและอยู่ยงคงกระพันค่ะ สวัสดีค่ะ เรไรให้โชคมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านกร่างศรีประจันค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านของเรไรเองนะคะ ก่อนที่เรไรจะพาทุกคนไปขอพร พาไปมูนะคะ ก็เหมือนเดิมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกๆช่องทางนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในทุกๆ อี พี ที่เรไรพาไปนะคะ วันนี้ค่ะวัดบ้านกร่างนะคะ ก็อยู่ที่ตำบลศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะอาจจะมีคนรู้จักบ้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นทางผ่านก่อนที่จะไปตลาดสามชุกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปบึงฉวากใครที่ผ่านเส้นทางนี้เลยๆก็อยากจะให้ลองแวะเที่ยววัดเก่าแก่วัดนี้ดูนะคะ เพราะว่ามีทั้งวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ เป็นขุนแผนพระขุนแผนคู่ แล้วก็ยังมีวัตถุมงคลอื่นๆ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ให้เราได้ไหว้ขอพรบูชากันอีกด้วยค่ะ และที่นี่นะคะยังเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาค่ะ ซึ่งในโบสถ์นะคะก็ยังมีพระประธานนะคะที่ประดิษฐานอยู่เป็นศิลปะอู่ทองนะคะ ส่วนวิหารภายในก็จะมีหลวงพ่อแก้วและพระประธานถัดมาจะเป็นมณฑปแล้วก็ด้านในก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังวิหารเจดีย์ก็จะสร้างขึ้นเพื่อบรรจุตระกูลวัดบ้านกร่าง และวัดบ้านกร่างนะคะยังมีพระขุนแผน ภายในเจดีย์ก็ยังมีการค้นพบพระพุทธรูปนะคะ เนื้อสำริดจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ องค์หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ ก็รวมถึงพระเครื่องซึ่งมีลักษณะเป็นแก้วสีเขียวเป็นกรุพระขุนแผนค่ะสันนิษฐานว่ามาจากสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ขึ้นชื่อขนาดนี้แล้วไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เลไลก็ได้อยู่ที่หน้าโบสถ์นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่อายุมากกว่า สี่ร้อย ปีนะคะ เดี๋ยวเลไลจะพาทุกๆคนแล้วก็แฟนๆรายการนะคะ เข้าไปไหว้แล้วก็ไปขอพรแล้วก็ไปชมโบสถ์เก่าแห่งนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปไหว้นะคะ พระด้านในนะคะ ก็จะมีธูปมีเทียน มีดอกไม้แล้วแต่ศรัทธา จริงๆแล้ววัดนี้หลายๆเคยมานะคะ ผ่านมาก็คือจะมาเลี้ยงปลาติดแม่น้ำท่าจีนนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนหลายๆแบบนำเสนอมากใครที่อยากจะมาเลี้ยงปลาเขาซื้ออาหารปลากันมาแบบเป็นถุงใหญ่ๆเลยค่ะ เราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกล ไม่เคยหวั่นที่ไหนพึ่งได้ไปหมดเป็นคนที่มู
ใครที่ไม่ได้มาแล้วก็ไม่ได้อยู่นะจุดที่เลไลอยู่นะคะก็สามารถขอพรได้นะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานได้เหมือนกันเพราะว่าการที่เราแบบว่าสื่อจิตมาถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นมักจะได้เสมอนะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้ชมอยู่ตอนนี้ก็ขอพรเลยนะคะเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่อายุมากกว่า สี่ร้อย ปีนะคะเรียกได้ว่าในประเทศไทยก็มีเยอะค่ะแต่ว่าเราก็จะพยายามพาทุกคนไปในสถานที่แบบเก่าแก่แบบนี้จริงๆอะนะคะเลไลรู้สึกว่ามาทีไรก็รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกจริงๆนะคะเพราะว่าเก่ามากๆนะคะแล้วก็รู้สึกถึงความแบบเมตตาของพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์นี้ค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยจะมีการสู้รบอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยซึ่งในสมัยเนี้ยมันไม่มีแล้วแต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือรุ่นแบบที่เป็นปู่ย่าตายายเรารุ่นสมัยก่อนคือเขาอยู่กันแบบมีทั้งการแบบต่อสู้หลบหนีอะไรทุกอย่างหลายๆอย่างค่ะแล้วก็ต้องรักษาของของบ้านเมืองเอาไว้ให้เราแบบเนี่ยที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานน่ะได้ได้มาชมแล้วก็ได้มาไหว้ขอพรกันในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเลไลพาไปอีกนะคะภายในวัดยังมีจุดหลายจุดเลยที่จะพาไปไหว้ขอพรกันนะคะเขาบอกว่ามีต้นตะเคียนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้นตะเคียนอยู่ที่ไหนของวัดค่ะไปเลยค่ะและเราก็ไหว้ที่ในอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปด้านหลังค่ะกันต่อนะคะด้านหลังจะไม่ได้แบบว่าหลังสุดของวัดนะคะเดี๋ยวด้านหลังเขาบอกว่ามีต้นตะเคียนที่มีใครมาขอพรมาขอเลขกันนะคะแล้วก็สมหวังถูกหวยรวยโชคกันไปนะคะเขามีตำนานมีเรื่องเล่าด้วยนะคะกับต้นตะเคียนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต้นตะเคียนเลยดีกว่าค่ะ อยู่ด้านหลังของวัดจริงๆแหละแต่ว่าไม่ได้ไกลจากโบสถ์ด้านหน้านะคะเดินเข้ามานิดเดียวนะคะแล้วก็จะมีสมเด็จพระนเรศวรนะคะมีพระพุทธรูปนะคะระหว่างทางที่เราเดินมานะคะใครจะไหว้แวะกราบขอพรก็ได้ทุกจุดเลยในวัดมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะเรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบเลยไหนจะให้อาหารปลาได้ทำบุญนะคะครบมีแม่น้ำใหญ่อยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้แล้วอุ้ยขนลุกอุ้ยขนลุกค่ะเพราะว่าต้นตะเคียนใหญ่มากๆเลยค่ะสัมผัสถึงความใจดีของแม่ค่ะตอนนี้แม่แบบยิ้มให้ค่ะจริงๆตอนนี้นะคะเลไลก็อยู่ตรงบริเวณต้นตะเคียนยักษ์ที่ได้บอกเอาไว้นะคะชาวบ้านมากราบไหว้บูชาค่ะแล้วแถวนี้เขาเล่ากันมาว่าเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีก่อนนะคะก็มีโรงเลื่อยไม้อยู่ไม่ห่างไกลจากวัดหรอกค่ะแล้วก็ได้นำต้นตะเคียนเนี่ยมาถวายหลวงพ่อนะคะเป็นจำนวนมากเลยค่ะเพื่อไว้ใช้สร้างศาลาเอ่ยนะคะไว้ทำโต๊ะไว้ทำเก้าอี้ที่วัดก็จะแปรรูปนะคะจากต้นตะเคียนให้เป็นไม้แผ่นเพื่อใช้ในตามที่หลวงพ่อ นะคะท่านต้องการแล้วก็มีต้นตะเคียนค่ะต้นใหญ่ค่ะที่ยังไม่ได้รับการแปรรูปอยู่เป็นจำนวนมากแต่มาวันหนึ่งค่ะหลวงพ่อท่านได้ฝันว่ามีนางตะเคียนอะมาร้องไห้คร่ำครวญว่าไม่อยากให้แปรรูปเป็นไม้แผ่นเลยอะค่ะท่านก็เลยแบบไปดูไปรื้อดูว่าเอ๊ะมีต้นตะเคียนไหนหรือเปล่าที่ไปเข้าฝันท่านนะคะท่านก็เลยเห็นต้นตะเคียนต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งค่ะก็นี่เลยใหญ่จริงๆค่ะที่เลไลดูขนลุกตลอดเลยค่ะ <laughs> พูดไปก็ขนลุกค่ะแต่ว่าแม่ใจดีมากค่ะเขาก็ได้มากราบไหว้บูชาค่ะได้นำต้นตะเคียนเนี่ยมาตั้งเอาไว้เลยโดยที่ไม่นำไปแปรรูปใดๆเลยมาตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะชาวบ้านก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนค่ะตลอดจนเสื้อผ้านะคะของสวยงามเครื่องสำอางนะคะสร้อยแหวนนาฬิกาต่างๆก็กราบไหว้กันมาค่ะแล้วก็ให้เรียกว่าให้คุณให้โชคให้ลาภนะคะจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะอยู่มายาวนานมากๆนะคะเดี๋ยววันนี้เลไลจะพาทุกคนมาขอพรขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนกันนะคะมาถึงของฝากของเรไลและพลาดไม่ได้เลยค่ะเชื่อว่าทุกๆคนก็จะต้องรอนะคะในท้ายๆรายการแบบนี้นะคะเรไลยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนติดตามนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ตลอดด้วยเพราะว่าทุกๆ อี พี นั้นนะคะเราตั้งใจที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ทุกคนนะคะแล้วก็หาแบบว่าความโชคดีนะคะมามอบให้กับทุกๆคนในรายการนะคะสิ่งดีๆที่เรามีให้เราอยากให้โฟกัสแค่สิ่งนี้นะคะเดี๋ยวของฝากเราเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าแล้วไปขอพรแม่พร้อมกัน ขอพรแบบว่ายาวเป็นหน้ากระดาษเลยค่ะทุกคนจริงๆแล้วการขอพรเนี่ยเขาให้ขอได้อย่างเดียวนะคะในสำหรับทุกๆที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจริงๆแล้วเลไลก็ขออย่างเดียวแหละวันนี้ก็ขออย่างเดียวค่ะแต่ว่าขอสองตัว <laughs> ขอสองตัวเพื่อแฟนๆรายการทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีการทั้งใช้แป้งด้วยและเป็น ซี เอ็ม ซี ด้วยก็แล้วกันนะคะแม่ใจดีมากวันนี้เลไลเลยขอแม่อย่างเดียวว่าขอให้แฟนๆรายการงวดเนี้ยตรงๆเลยค่ะคืออยากให้ทุกคนได้กลับมาไหว้แม่ได้นำชุดสวยๆของสวยๆมาให้แม่กันอีกนะคะ สุดยอดดีค่ะ เราขอพรแล้วเรียบร้อยเราต้องรีบเขย่าเลยค่ะตอนนี้แม่ยังอยู่ค่ะ มาแล้วเลขแรก ใช่แน่ๆค่ะเลขแรกนะคะศูนย์นะคะ แม่ให้เลขอะไรนะ เลขสองค่ะทุกคน ทุกคนคะดูค่ะในมือเราแป้งค่ะพร้อมแล้วค่ะทุกคนและเลไลก็เลือกตรงนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นแบบรากฐานที่ดีนะคะมองเห็นแบบเหมือนจะมีเลขและแวบๆนะคะเดี๋ยวเราดูกันเราจะทีได้ไหมหรือเราต้องใส่มือเขาทำยังไงกันคะทุกคนค่ะคอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์ได้แค่วันนี้เลไลรู้สึกว่าเลไลได้สัมผัสกับต้นตะเคียนของแม่เนี่ยเลไลก็มีความสุขมากแล้วอะรู้สึกว่าเป็นบุญมากๆเลยค่ะต้นใหญ่มากจริงๆทุกคนเห็นเลขไหมทุกคนเห็นไหมเลไลเห็นชัดแจ๋วเลยอ่าทุกคนว่าเลขอะไร ตรงนี้เลไลว่าเลขห้าเลไลมองเป็นเลขห้า หนึ่งห้าเลไลมองแบบนี้แล้วแต่นะคะคนจะมองว่าเป็นเลขอะไรนะเอาเห็นไหมเนี่ยทุกคนจะบอกว่าความคิดเห็นจะไม่ค่อยเหมือนกันแล้วแต่สายตาของแต่ละคนนะคะตอนนี้ใครที่ชมคลิปอยู่นะคะสามารถตีเลขเองได้เลยตามที่ตาของตัวเองเห็นนะคะก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะของแต่ละคนใครที่มีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะก็เล็งเอาเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ทีมงานเรานะคะซูมให้แล้วเรียบร้อยนะคะเลไลเห็นเป็นหนึ่งกับห้าทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรก็ไปตีกันเอานะคะแล้วก็แล้วแต่บุญแล้วแต่โชคนะคะของแต่ละคนก็แล้วกันนะคะบางคนก็อาจจะมองเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะทีมงานบางคนยังเห็นสามตัวเลยก็มีนะคะก็วันนี้ฝากให้ทั้งสองจุดนะคะตรงหน้าแม่ตะเคียนเมื่อกี้นะคะก็เป็น เซียมซีเรไรให้โชคนะคะศูนย์สองและตรงนี้นะคะคือต้นตะเคียนนะคะตรงนี้เลยเราใช้แป้งถูกกันเรไรมองเป็นว่าหนึ่งห้านะคะสองเลขใครเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ผู้ชมในรายการเลยก็แล้วกันนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะสำหรับใครที่ติดตามรายการเรไรให้โชคนะคะก็ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้ อี พี นี้นะคะโชคดีร่ำรวยนะคะถูกหวยนะคะมีแต่ความสุขตลอดไปนะคะก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะกดติดตามทุกช่องทางให้กับเรไลด้วยกันแล้วกันนะคะและใครที่อยากจะมาไหว้พระเก่าแก่สมัยอยุธยานะคะรวมถึงมากราบไหว้บูชาต้นตะเคียนที่นี่นะคะก็สามารถมาได้เลยค่ะเดินทางมาที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันนี้เลไลดีใจมากเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเลไลด้วยนะคะเหมือนได้พาทุกคนมาไหว้พระขอพรแล้วก็เที่ยวบ้านเกิดเลไลกันค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาดูกันว่าเลไลจะพาทุกคนไปหาตัวเลขที่ไหนพาไปดูวัตถุมงคลที่ไหนพาไปชมโบสถ์เก่าแก่ที่ไหนนะคะพาไปมูที่ไหนหลากหลายมากที่อยากจะพูดค่ะยังไงก็เอาเป็นว่าฝากติดตามกันละกันค่ะใน อี พี ต่อไปกันละกันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆลาไปก่อนกับตัวเลขวันนี้มีให้ทั้งสองจุดด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะฟังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละ